สวัสดีครับสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวต๊ะคำตากล้าครับผมหลังบ่ได้หลังจากบ่ได้อัปเดต หลายมื้อเนาะบ่ได้ลงใน ช่องบ่ได้เอ็ดบ่ได้ลงจักเทื่อกะมื้อนี้กะ งานครับแก้ แก้งานให้ป้า อยู่หน้ากับของครับนี่อยู่หน้าอยู่ทงอยู่ทา นี่ก็คือ โคกหนองนา แห่งที่สองของป้าของคุณประพิษ นี่ครับ นี่ก็พากันเชื่อมเอ็ดห้องน้ำก่อน เมื่อคืนพากันออกมานอนเฝ้าของครับโอ้ยฝนตกแห้งครับ นี่คือจะได้แก้ตัวนี้ครับ มันห่างไอ้วิโรจน์พาเพื่อนเพื่อนมาเมืองทางนึงแล้วครับ นี่ ทีแรกว่าเพิ่นจะได้มาแก้บ้านนี้ก็เลยให้หลานชายเพิ่นแก้ครับ นี่เห็นบ่ บ้านนี้น่าจะเป็นงานตอนแรกครับ เพราะว่าตอนแรก ตอนแรกให้ เศร้าแดดซะก่อน เพราะว่างานตัวนี้มันจะเป็นงานยามมื้อคืนครับเสียงานยามมื้อคืน นี่ครับ มันจะห่างนี่บ่คือตัวบ่คือ ตัวอยู่โคกหนองนาของบรรณิพนมันจะห่างครับนี่เห็นปะ ห่างนะ มันห่างครับอันนี้ก็ บ่าวต๊ะก็ได้ กับวิโรจน์พาเพื่อนมาได้วิชาตอนที่ไปเอ็ดเฮือนบรรณิพนล่ะ ก็ได้ได้ได้วิชามากก็เลยลองมาเหมามึง มาเหมาของป่ามึงครับ ก็ตามจริงถ้าผู้อื่นถ้าผู้อื่นมาเหมาของป่า ก็มันก็จะแพงครับอันนี้ก็พี่น้องกัน ก็เลยเอาแบบทึกถือครับ เอาทึกถือน้ำป่า ก็ตามซอยกันไป นะครับ อันนี้ก็ เป็นลูกชายเพิ่น ก็มาเอ็ดซอยพร้อม เอ็ดซอยพร้อมบ่เอาค่าแรงบ่แล้วก็ เอ็ดซอยสุยางเมืองงานให้พร้อมครับ ลูกน้องไงเชื่อมอยู่นี่ เหมางานให้เอ็ดครับ เบิดนี่ซอยๆกันไปก็ หมื่น เจ็ดครับ นี่คือซอยป่า หมื่นเจ็ด เพราะว่าเข้าเจ้าเอ็ด นี่ก็ แพงที่สุดแล้ว นี่หลังคากับโค้งตัวนี้นี่จะเป็นอีกช่างหนึ่งครับอีกช่างอีกช่างหนึ่ง อีกช่างหนึ่งครับ ตัวเทิงๆหลังคากับโค้งมันจะเป็นอีกช่างเพราะว่าพวก พวกผมนี่คือ แต่มาแก้พื้นครับ ได้มาแก้พื้นออกแล้วก็ได้เอ็ดห้องน้ำให้แอมแอมบ้านแอมเฮือนให้เรียบร้อย แต่เอาซ้ำนี่ครับเพราะว่าถ้า ถ้าเอา น้ำเพิ่นแพงกะเพราะว่า ผมก็ได้มานอนอยู่นี่อยู่แล้วก็จะได้มานอนเฝ้าไร่เฝ้านา อืม ซุ่มสวนซุ่มอันนี้แหละครับนี่อยู่สวนเจ้าของ นี่แหละครับโอ้ ก็มาเฝ้าสวนเฝ้านากับเมืองสวนมะขามให้เพิ่น เพิ่นก็จะปลูกลงบักพริกพร้อมเฮ็ดหยังแหน่ไว้ให้ ลูกชายเพิ่นก็เพิ่นก็จะได้นอนเฝ้า ก็จะได้นอนเฝ้ากันสองคนก็ยังว่า ก็ พากันเฝ้าเอ็ดเฝ้าเขียวให้มันแล้วครับ เฮาจะได้มานอนดูแลแล้วก็จะเอาปลามาปล่อยบ่ฮู้ว่าจะเอาปลาหยังมาปล่อยบางเทื่อก็จะไปขอซื้อกับบ่าวนิพนธ์มาปล่อยพอได้เพื่อหัวอาหารเช้าแลงครับ บางเทื่อก็จะไป เลาะๆเบิ่งว่าทางใดขายปลาก็จะซื้อปลามาเลี้ยง ในใจบ่าวต๊ะนี่คือ สระใหญ่จั่งซี้อยากได้ปลาบึกครับ อยากได้ปลาบึกมาลงไว้ จักห้าสิบตัวก็จะคืออยู่ครับ ห้าสิบตัวนี่ก็จะพอแล้วเพราะว่า หามันแพร่ออกมา ถ้าบ่ฮอดห้าสิบอาจจะเศร้าตัวก็ได้หามันแพร่ออกมาเฮาก็ เพาะกันไปเรื่อยๆครับผม นี่ นี่คือปลูกต้นไม้แล้วก็ แนวอยู่แนวกินอ้อมไว้เบิดแล้วมีบักนาวแหน่มัก คือครบเบิดครับอยู่นี่ ถ้าได้ออกมานอนครับ รอคู่สระนี่ก็จะเป็น หม่องปลูกบักถั่วบักแตง ก็จะปลูกซุ่มผักสวนครัวครับ เอาไว้ถ้ากิน นี่ คือกำลังพากันเชื่อมทางเข้าห้องน้ำครับผม นี่ก็จะเป็นประตูประตูเมตรหนึ่ง เพราะว่าจะเป็นวงกบใหม่ครับประตูใหม่ ช่วงนี้กำลังเอ็ดซอยกัน โอ้ซื้อของมาเมื่อวานครับได้ลงของซอยเพิ่น นี่ของก็คืออยู่พังโคนครับ อยู่พังโคน
แล้วเราบอก
โอ
ก็อยู่หน้าขาย้แต่ขายใจไปที่ผมเนี่ย ร้านนี้เลย
สะเอ้ยอยู่ร้านไหน
ฮะ
ซื้อของอยู่ร้านไหน
โคนเฮาครับ
ผมมันเฮาอยู่ไหนสาขาไหน
พังโคน
พังโคนอ๋อ
พนักงานน่ารักมาก
อุดหนุนได้อุดหนุนได้ <laughs> สุดยอดครับผมโอ้ อยู่ไฮ่อยู่นาได้เอาเครื่องปั่นเนาะครับ ได้เอาเครื่อง เพราะว่า บ่าวต๊ะมีเครื่องอยู่แล้วเนี่ยเห็นปะ ตัวเครื่องปั่นตัวเครื่องปั่นไฟนี่ก็คือของผมเองเพราะว่าตะกี้ได้ตัดไม้ซอยไม้ ได้ตัดไม้ ซอยไม้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านเดี๋ยวช่วงนี้ก็ เริ่ม จะพักแน่เศร้าแน่แล้วซอยไม้ เฮ็ดทุกอย่าง นี่คือแผนกแผนกอันตอกขี้เชื่อมออกครับแผนกตอกขี้เชื่อม
เบาๆ
อันนี้ก็แผนก เชื่อมอย่างเดียว นี่ โอ้ แต่ผมนี่ จะได้ตัดเหล็กครับ วัดตัดเหล็กช่วงนี้ แอมแอมตัวนี้แล้วก็ทาใส่หน้าต่างครับใส่หน้าต่างตัวใหญ่ใส่ตัวนี้ครับ นี่ นะครับ ครับ เดี๋ยวตอนแรก ถ้า มา เอ็ดเวียกซอยกันครับเดี๋ยวบ่าวต๊ะจะได้ปูพื้นตอนแรก เดี๋ยวขออนุญาตเอ็ด ทางนี้ซอยเพิ่นก่อน บางเทื่อก็จะได้เปลี่ยนซอยเพิ่น เพราะว่าจะได้ตัวนั้นก็จะเป็นงานตอนแรกครับเพราะว่าตัวนี้แดดจ้ามาก นะครับเดี๋ยว รอชมครับ อะไรอะไร อะไรเนี่ย ดูช่างครับดูช่าง ช่างไม่มาตรฐาน ช่างดำครับผมทำงานทั่วอาณาจักร งานหมื่นสองหมื่นไม่รับรับเป็นล้านขึ้น
ไม่ต้องห่วงเลย ไม่ยิงเลย
แว่นตาใส่ผิดประเภทครับต้องใส่แว่นตาดำอันนี้แว่นตาใส่มาเชื่อม หาเคยพ่อ มองนี่แหละเขาแค่นี่แหละใส่แว่นตาใส่
ไม่ค่อยเห็นนะ เมื่อตาเชื่อมมัน ถ้าเกิดมาเนี่ยผมก็
มือนี้เอางานเชื่อมครับมือนี้เอางานเชื่อม น่าจะเป็นมือไม้ครับเอ็ดเพื่อนถ้าจะเอางานเชื่อมเลยมัน ต้องทากัน ต้องทากันผู้เชื่อมเมี่ยงเดียว
ครับครับ ได้ เรื่องประตู
ได้ไหมอ่ะ ก็ประตูตั้งเนี่ยแล้วเปิดประตูไปจะขูดฝ้าไหมไม่ขูดหรอ พอฝ้าลงมาอีกสิบเซนนะ
ไม่พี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 ่ทำประตูเข้านี่เพราะว่าถ้าเปิดเข้านี่มันจะเกินเกินห่างแล้วนะ
อ่าเปิดเขานี่ปุ๊บแล้วถึงฝ้าไหมข้างบนจะขูดฝ้าไหม
ติดครับติด
ไม่ขูดฝ้าป่ะ
ไม่ติด นี่ ประตูเราอยู่นี่ใช่ไหม สองเมตร สองเมตรร้อย
ฝ้าลงมาฝ้าลงมาสิบเซน
เราเรา มันที่นี่มันก็ทำแผงมันเข้าไปยิงลงเลย ยิงมันขึ้นเลย
มันไม่ชนฝ้าป่ะ ฝ้าลงมาไหน
ที่ที่ดับฝ้าไม่ได้ ฝ้าลงมาสิบแล้วเนี่ย สิบเซน
ตรงไหนสิบเซน
โอ้ยได้กัน
จากฝ้ากับหลังข้างบน
ไม่
มาบังห้อยเชื่อมพี่น้องผ่านบ่
ออก
ยัง
ป้า
ตัวมองล้อนี่
ได้ให้
เขาแก้เพิ่นเชื่อมนะครับเนี่ย ล้อนี่ แต่บ่าวตาเพิ่นบ่าวตาจะหลำ จะหลำของเขาแก้ มา
เดี๋ยว
ซ้ายเนี่ย ซ้าย
หลำงานครับเฮ็ดงานครับ
เออ
เดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยวเชื่อม
ข้างนี้ไม่มีอะไร ข้างนี้บางยก ข้างนี้ไม่มีอะไร
ไม่อะไร
ข้างนี้บางยกเอาตัวนี้
ต้องวางนะ
วาง
สั่งไว้แล้ว
ต้องวางสองฝั่ง ไม่พี่เชื่อมฝั่งนี้เลย เชื่อมฝั่งล่าง วาง
โอเครถเครื่องเบิด
เรื่องหลังข้างไม่บอกเราไม่เชื่อมไม่ให้
เอ้า เมื่อเชื่อมจำเป็นครับ พวกพี่คุยงานอยู่เขาก็ต้องไปเชื่อม นี่ ห้อยเชื่อมของผมเอง ข้างนี้ก็ห้อยเชื่อมของผมครับ นี่ห้อยเชื่อมของผมเอง อันนี้คือห้อยเชื่อมของหัวหน้าครับเนี่ย นี่ครับ ห้อยเชื่อมของหัวหน้าผมเอง นี่ น้ำแรงเขาก็เอ็ดเวียก เอ เอ็ดเวียกสิ่งน้อยๆไปครับเวลาเวลานี่คือเวลาของเลิกเลิกงานแล้วเวลา หาโมงแต่เอ็ด เอ็ดแบบให้แล้วไวๆครับมื้อนี้เขาก็ เร่ง เฮ็ดช่วยกัน ไปเรื่อยๆครับผม
ได้แล้ว
นี่ครับ
ตัว
โอ้
คุณป้าเพิ่นก็ขุดดอกไม้ปลูกต้นไม้เสียหญ้าเพิ่นเลาะเฮือนเลาะซ่านเพิ่น
อันนี้
แต่ผมก็ได้เอ็ดเวียกทางนี้แล้ว เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe บ่าวต๊ะคำตากล้าเพราะว่า บ่าวต๊ะคำตากล้าจะอัปเดตเฮือนหลังนี้จนเสร็จจนแล้ว จนแอมเฮือนจนได้อยู่พุ่นล่ะพี่น้องให้พี่น้องได้ รับชมไปเรื่อยๆครับผมสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วผมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ